สิบ ข้อลูกที่ดีที่แม่ต้องการ หนึ่ง เคารพและเชื่อฟังแม่ลูกที่ดีจะเคารพและเชื่อฟังแม่เสมอไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เพราะแม่คือคนที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆ และหวังดีกับเราที่สุด สอง ช่วยเหลือแม่ทำงานบ้านลูกที่ดีจะช่วยเหลือแม่ทำงานบ้าน โดยไม่เกี่ยงงอน เพราะแม่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วลูกควรแบ่งเบาภาระให้แม่บ้าง สาม เรียนหนังสือให้เก่งลูกที่ดีจะตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่ง เพราะแม่หวังให้ลูกมีการศึกษาที่ดีเพื่อที่จะได้มีอนาคตที่ดีในภายภาคหน้า สี่ ไม่ทำให้แม่เสียใจลูกที่ดีจะไม่ทำอะไรที่ทำให้แม่เสียใจ เพราะแม่รักลูกมาก และไม่อยากเห็นลูกทุกข์ใจ ห้า ดูแลแม่เมื่อยามเจ็บป่วยลูกที่ดีจะดูแลแม่เมื่อยามเจ็บป่วย เพราะแม่คือคนที่คอยดูแลเรามาตั้งแต่เด็กๆ เมื่อแม่เจ็บป่วยลูกก็ควรตอบแทนบุญคุณแม่ด้วยการดูแลแม่ให้ดีที่สุด หก ไม่เกเรลูกที่ดีจะไม่เกเร เพราะแม่เป็นห่วงลูกมาก และไม่อยากให้ลูกไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข เจ็ด เป็นคนดีลูกที่ดีจะเป็นคนดี เพราะแม่หวังให้ลูกเป็นคนดีของสังคม และเป็นคนที่มีคุณค่าต่อผู้อื่น แปด มีน้ำใจลูกที่ดีจะมีน้ำใจ เพราะแม่หวังให้ลูกเป็นคนที่มีน้ำใจกับผู้อื่น และคอยช่วยเหลือคนที่ลำบาก เก้า ซื่อสัตย์ลูกที่ดีจะซื่อสัตย์ เพราะแม่หวังให้ลูกเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และไม่โกหกหลอกลวงผู้อื่น สิบ กตัญญูลูกที่ดีจะกตัญญูต่อแม่ เพราะแม่คือคนที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆ และหวังให้ลูกเป็นคนดีของสังคม